สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎสำหรับคลิปในวันนี้จะเป็นการดูดวงความรักของชาวราศีกรกฎนะคะ ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะสำหรับชาวราศีกรกฎจะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนะคะ ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนะจ๊ะ เปิดมาเจอไพ่หกถ้วยนะคะ เพราะฉะนั้นคือสำหรับเรื่องความรักเนี่ยนะคะ ชาวราศีกรกฎอาจจะ วังวนคิดถึงอดีตอันหวานชื่นนะคะ อาจจะคิดถึงตอนนั้นนะคะ แต่ว่าไพ่ที่ตามมามันก็ไม่เคย คือบางครั้งอาจจะไม่ถึง คืออดีตที่หวานชื่น อืม แต่ว่าณบัดนาวเนี่ยมันก็มีปัญหาเรื่องของการใช้คำพูดนะคะ การแบบ การไม่ค่อยใส่ใจความรู้สึกของคนอื่นอะไรประมาณนั้นน่ะ ไม่ค่อยใส่ใจความรู้สึกซึ่งกันและกันดีกว่านะ อย่าใช้คำว่าคนอื่นเลยนะคะ ไม่ค่อยใส่ใจ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เรื่องของความรักมันให้ความรู้สึกว่า โอ๊ยตายแล้วจะทำยังไงดีนะ เต็มด้วยความบาดหมาง เต็มไปด้วยความขัดแย้ง เต็มไปด้วยความแบบ ความไม่ลงรอย ความไม่เข้าใจกันน่ะ ต่างคนต่างใช้ชีวิตของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่างคนต่างทำอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นคือมันให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าเนี่ย คุณได้ทั้งดี <laughs> โอ้ยตายแล้ว ได้ทั้ง The High Priest ได้ทั้ง The Moon อีก เพราะฉะนั้นคือ โอ้โห เงียบเชียบเลย คือมันเหมือนกับว่าพอมีเรื่องราวที่แบบบาดหมางอะไรกัน หรือการใช้คำพูดที่ผิดคำพูดที่ต่างคนต่างเมินใส่กันเลยนะ นิ่งเงียบเลยนะ ไม่คุยกันเลยนะคะ เอาดีๆนะ จึงได้ไพ่ The Star เข้ามาปลอบโยนจิตใจ เพราะฉะนั้นใดๆก็ตามนะคะ เรื่องของความรักเนี่ยคือ ต้อง พูดต้องคุยกันนะตัวเองนะ ไพ่แปดไม้เท้ามาเป็นอุปสรรค เพราะฉะนั้นการพูดคุยกันดูเหมือนจะเป็นเรื่องยากสำหรับคุณเหลือเกินนะคะ นะ ใดๆก็ตามนะคะ การ take care ดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันอย่างเงี้ย บางครั้งมันอาจจะหมายถึงการแสดงออกด้วยนะคะ คือแสดงออกซึ่งความห่วงใย นะคะ ความห่วงใย คืออย่างน้อยก็แสดงออกให้เขารู้สักหน่อยนะ คุณได้ไป King อ่ะ อืม King of Swords ตรงนี้เนี่ยมันแปลว่าบางครั้งเนี่ยการใช้คำพูดอาจจะตรงเกินไป หรืออาจจะไม่ค่อยใส่ใจกันมากสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย คืออาจจะสนใจแต่เรื่องงานของตัวเองก็ได้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่แบบโผงผางอะไรเงี้ย ไม่ค่อยได้แคร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เลยเป็นประเด็นขึ้นมาเรื่องของความรัก แสดงว่าคือแต่ก่อนอาจจะไม่เป็นแต่ตอนนี้เป็นอะไรอย่างเงี้ย แต่ก่อนอู้ยรักกันหวานปานจะกลืนอะไรอย่างเงี้ย สรรหาคำพูดดีๆอย่างเงี้ยดูแลใส่กันตลอด แต่ปัจจุบันบัดบัดนาวนี่ไม่ใช่เลยนะ ตอนนี้มีแต่เต็มไปด้วยความขัดแย้ง มันเหมือนผ่านโปรโมชั่นหรืออย่างไรเลย <laughs> ผ่านช่วงโปรแล้วอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ใดๆก็ตามนะ เรื่องของการพูดคุย การปรับความเข้าใจ การดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันก็ เป็นสิ่งที่สำคัญในเรื่องของความรักนะ ที่จะทำให้ความรักของเรามันยังคงไปต่อได้นะคะ นะคะ ใดๆก็ตามนะ คือ คือ got a feeling deep feeling มันคือเอาง่ายๆ คุณยังมีความรู้สึกห่วงหาอาวรณ์อะไรอาวรณ์กันอยู่นะ อืม คือไม่ได้หมายความว่ามันมีเรื่องมือที่สามอาจจะอาจจะยังไม่ได้เห็นในตอนนี้นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นความขัดแย้งแบบ personal เป็น personal life personal style อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมมันเป็นสไตล์ของคุณอะนะคะ แล้วก็ ด้วยความที่แบบอาจจะเป็นมุทะลุดุดันอะไรเนี่ยบางครั้งทำอะไรแบบไม่ได้อย่างที่บอกนะคือมันมันให้ความรู้สึกคุณไม่ได้ใส่ใจซึ่งกันและกันอะนะคะตัวคุณเองด้วยนะอาจจะเป็นตัวคุณเองด้วยนะคะคือมันอาจจะด้วยความที่คุณอาจจะมีเรื่องที่ต้องจัดการเยอะอาจจะมีเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยจนทำให้แบบหลงลืมอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้ใส่ใจกันเท่าที่ควรนะคะนะอาจจะไม่ได้พูดคุยกันด้วยซ้ำไปแล้วก็บางครั้งเรื่องบางเรื่องเรื่องราวบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้แบบ คือเงียบอะเงียบเกินนะเงียบเกินเกินนะคะเพราะฉะนั้น The Star เข้ามาแล้วนะอย่างที่บอกไว้ตั้งต้นนะคะก็เป็นไพ่ที่ดีแหละในเรื่องของความรักนะแสดงความรู้สึกกันนิดนึงนะคะ อะไรที่มันเคยแบบกินแหนงแคลงใจกันอะไรที่มันคือเปิดปากอะเปิดปากซะหน่อยนะจ๊ะเปิดปากพูดความรู้สึกความในใจอย่างน้อยๆก็ให้เขารู้ว่าเรายังเป็นห่วงนะยังคิดถึงอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยบางครั้งก็โอเคฉันอาจจะทำตัวนั้นผิดพลาดไปไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออคือถ้าแบบว่า ใส่ใจแค่มากอะก็คือจบแล้วไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นนะจ๊ะ คือถึงแม้ว่าไพ่ High Priest บางครั้งเนี่ยเวลาขึ้น High Priest ขึ้น The Moon มันมักจะหมายถึง มือที่สามอ่าเอาอย่างนี้ดีกว่านะคะมันมักจะหมายถึงอย่างนั้นนะคะก็มันก็มีโอกาสถามว่ามีโอกาสเกิดขึ้นไหมมีนะคะมีโอกาสเกิดขึ้น นะแต่อย่างที่บอกนะคะว่าการได้ได้ The Star มาเนี่ยมันก็เป็นไพ่ Release อย่างหนึ่งนะ เออมันก็เป็นไพ่ Release อย่างหนึ่งอย่างที่บอกว่าคุณมีปัญหาเรื่องการพูดคุยกันไงบางครั้งสิ่งที่มันขึ้นมาเนี่ยสื่อออกมาเนี่ยบางครั้งมันอาจจะไม่ใช่อย่างที่คิดก็ได้ นะคะอันนี้เราแปลในแง่ดีนะเพราะว่าจริงๆแล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่า ไพ่ใบนี้ก็เป็นไพ่แห่งความหวังแหละบางครั้งมันอาจจะหมายถึงว่าโอเคถ้าเกิดว่าเรารู้เราจับได้ว่าเออเขามีคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะหวังนะว่ามันอาจจะเป็นเพียงแค่แบบพับที่แบบเป็นอะไรที่แบบไม่ได้จริงจังอะไรอย่างเงี้ยนะคือมันยังไม่ชัดเจนไงถ้าพูดได้ถูกนะคะมันยังไม่ชัดเจนขนาดนั้นนะคะถามว่ามีโอกาสมีไหมมีก็มีโอกาสนะคะอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าด้วยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยมันคือประเด็นอะทุกทีอะนะมักจะหมายถึงคนที่อายุน้อยกว่าตลอด <laughs> มีประเด็นกับเด็กอะไรประมาณนั้นนะคะก็ไม่ต้องไม่ใช่เรื่องแปลกเด็กๆมันก็น่ารักน่าชังน่าเอ็นดูเลยประมาณนั้นนะคะเพียงแต่อย่างที่บอกนะคะว่า คือถึงแม้ว่าคุณจะเห็นหรือคุณอาจจะใช้เซนส์ก็ได้นะอาจจะเซนส์ว่าเนี่ยมันต้องมีอะไรแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเซนส์ของเราแหละนะมีโอกาสที่เราจะจับได้มีโอกาสที่แบบเปิดโปงอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่มันก็ขึ้นอยู่กับเราด้วยนะคะว่าอืมจะเป็นไปในที่เราจะตัดสินใจยังไงเพราะจริงๆแล้วคือสมมุติว่าไพ่เนี่ยบอกแค่เพียงว่าคุณเปิดโปงได้นะคุณอาจจะจับผิดเขาได้อะไรประมาณนั้นน่ะซึ่งแน่นอนว่าเขาก็อาจจะบอกว่ามันเป็นเพียงแค่ มันเป็นเพียงแค่เรื่องชั่ววูบอะไพ่ใบนี้เนี่ยอันนี้ไพ่ขอเปิดเพิ่มนะคะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่บอกว่ามันอารมณ์ชั่ววูบของผู้ชายซึ่งบางครั้งเนี่ยผู้ชายอาจจะเคร่งเครียดเรื่องการทำงานเรื่องของนู่นนี่นั่นแล้วบางเขาอาจจะเผลอใจเผลอไผลอะไรเนี่ยแต่เขาไม่ได้จริงจังไง นึกออกไหมเขาไม่ได้จริงจังเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าโอเคแหละถ้าเกิดว่าเด็กคนนี้หรือเด็กคนนี้เนี่ยเข้ามามีประเด็นในเรื่องของชีวิตของคู่ของคุณเนี่ย มันก็เป็นเพียงแค่การเผลอไผลเฉยๆไม่ได้จริงจังนะคะ ถึงได้ไพ่ The Star ไงนะมันเป็นแค่แค่เผลอไผลเข้ามาในชีวิตเพราะฉะนั้นโอเคแหละคุณอาจจะรู้สึกได้ได้เพจมาก็ระแวงระแวดระวังเอาไว้อะไรเงี้ยนะก็ คือ ก็แค่ระมัดระวังนะคะก็ระมัดระวังเอาไว้นะคะ คืออย่างน้อยๆเนี่ยมันเป็นการทำให้เรารู้ว่าเฮ้ยฉันจับตาดูคุณอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยเออฉันจับตาดูอยู่นะเพราะฉะนั้นคืออย่าให้มันแบบนอกลู่นอกทางให้มันมากไปกว่านี้นะอะไรประมาณนั้นนะ <laughs> อ่ะนะ <laughs> นะเพราะฉะนั้นมันจะมันจะโกไปทางไหนเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับตัวเราแหละอย่างที่บอกนะคะเปิดไพ่มาเพิ่มก็ยังได้แค่นี้เองเพราะฉะนั้นก็ได้แค่จับตามองอ่ะเฝ้าระวังเอาไว้ดีกว่านะคะเฝ้าระวังคือบอกให้รู้ว่าฉันรู้อยู่แล้วฉันดูอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยเออก็เป็นการปรามในลักษณะหนึ่งนะคะ ปรามในอีกทางนึงดีกว่านะก็เหมือนกับ คืออย่างที่บอกนะคะบางครั้งเซนส์แรงอ่ะนะเซนส์ค่อนข้างแรงมันนั่งทั้ง Press และ The Moon ด้วยแต่อย่างนี้มันก็ยังไม่ชัดเจนไงมันก็ยังไม่ชัดเจนด้วยถึงจะมีเซนส์แต่มันก็ไม่ชัดเจนถึงจะจับได้อะไรมันก็แบบ เออเขาก็เขาก็พูดได้ไม่มีอะไรใช่ป่ะเออถึงเราจับได้แต่มันก็ก็ไปแค่นั้นนะคะก็ยังไม่ไม่ไม่มากไปกว่านั้นนะคะ อ่ะ ก็ถามว่ามันดีไหมมัน อืมมันก็ไม่ถึงกับดีอะนะแต่ว่านี่ก็เป็นเรื่องปกตินะของชีวิตคู่อ่ะมันก็อย่างที่บอกนะคะว่าถ้าเราไม่พูดคุยกันไม่ใส่ใจกันอย่างที่บอกไว้แต่ต้นอ่ะคือถ้าคุณไม่ได้ไม่ค่อยดูแลกันเท่าไหร่มันก็มีโอกาสที่คนคนหนึ่งที่เขาอาจจะแบบเผลอไผลอะไรอย่างเงี้ยได้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> มีโอกาสมีโอกาสต้องเข้าใจนะโซเชียลมีเดียมันตั้งกี่แพลตฟอร์มอ่ะใช่ไหมมันเยอะแยะมันมีตั้งหลายช่องทางบางทีเราอาจจะไม่ได้ตามดูทุกช่องทางใช่ไหมแต่ตอนนี้ต้องตามไปแหละ <laughs> ไพ่นี้ขึ้นมานี่ต้องตามดูแล้วนะเออ Facebook Twitter ไหนจะ Clubhouse ไหนจะนู่นนี่นั่นเนี่ยเยอะแยะมากมายเพราะนั้น <laughs> ตามกันไม่หวาดไม่ไหวนะฮะก็ ก็นะก็ลองลองดูกันแล้วกันนะเรื่องของความรักนะทีนี้คนโสดเป็นยังไงบ้างเอ่ยคนโสด คนโสดนี่มีโอกาสได้เจอคนเก่านะเพราะไพ่หกถ้วยมาแล้วเนี่ยคืออาจจะมีโอกาสได้คุยอะนะคะคุยกับคนเก่าคนที่เราเคยคุ้นเคยคนที่เราเคยมีความรู้สึกดีๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ก็อย่างที่บอกนะแค่แค่เจอนะตัวเองนะแค่เจอแค่ได้คุยเฉยๆหรืออาจจะไม่ถึงได้เจอคนที่อายุน้อยกว่าเราอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นคนที่น่ารักสดใสอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็มันยังไม่ไม่มีอะไรจริงจังหรอกนะคะเอาเป็นว่าก็มีโอกาสได้เจอคนนู้นคนนี้พอสมควรแหละแต่ว่าก็อาจจะยังไม่ใช่นะคะอาจจะยังไม่ใช่คนที่แบบที่เราอยากจะได้อะไรอย่างเงี้ยนะแต่ก็คุยกันได้ไม่ไม่ได้ซีเรียสนะคือทำความรู้จักกันไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยเป็นการเปิดโอกาสด้วยนะคะบางทีเขาอาจจะชักนำพา somebody อะไรเงี้ยมาให้ มาให้กับเราก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหมบางทีอาจจะเป็นเพื่อนของเพื่อนคนนี้อาจจะไม่ใช่เออแต่อีกคนนึงอาจจะใช่ก็ได้อะไรเงี้ยนะคะก็เป็นเรื่องของความหวังแหละเรื่องของเรื่องในอนาคตนะคะก็ยังไม่ใช่ณตอนนี้นะคะก็เปิดใจเอาไว้ก็แล้วกันนะคะมีใครเข้ามาก็คุยคุยไปอะไรเงี้ยเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบสตริกอะไรขนาดนั้นนะคะอย่างน้อยๆก็เป็นการเปิดสังคมมาดีกว่านะเราก็จะได้จะรู้จักคนหลากหลายนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ก็ถือว่าเป็น connection ที่ดีนะใดๆก็ตามเนาะเราก็จะได้ connection รู้จักคนเยอะขึ้นมันมันดีอยู่แล้วล่ะเอาง่ายๆนะคะก็ถือเป็นเพื่อนๆกันไว้นะคะ ก็ ทีนี้มาดูในเรื่องของครอบครัวบ้างเป็นยังไงนะในเรื่องของครอบครัวการดูแลเอาใจใส่กันในช่วงนี้เด็กๆนะต้องพูดคุยกันให้มากๆต้องรู้จัก สอนให้เขามีระเบียบวินัยให้เยอะขึ้นในช่วงนี้ต้องรู้จักป้องกันตัวเองด้วยจากโรคภัยทั้งหลายที่มันแบบถาโถมเข้ามาทั้งหลายบางทีเนี่ย เออโดยเฉพาะเวลาที่เขาไม่ได้อยู่ในสายตาเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องระมัดระวังให้มากๆนะคะอย่างที่บอกนะว่าต้องกวดขันกันพอสมควรนะคะต้องพูดคุยทำความเข้าใจแต่ไม่ได้บีบบังคับนะเออไม่ใช่หมายความว่าต้องไปบีบบังคับเขาเพราะบางทีเนี่ยเด็กเขาก็ต้องอิสระพอสมควรนะคะในเรื่องของการทำนู่นนี่นั่นทำกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ใดๆก็ตามเมื่ออะไรที่มันไกลหูไกลตาเราก็อดเป็นห่วงไม่ได้แหละพูดถึงนะคะ <laughs> เราอดเป็นห่วงไม่ได้ก็ได้แค่เพียงแค่ระมัดระวังเอาไว้ก็เตือนๆกันเอาไว้แค่นั้นเองพูดคุยกันทำความเข้าใจดีที่สุดนะคะในช่วงนี้นะก็ฝากไว้สำหรับชาวราศีกรกฎทุกๆท่านนะคะก็หวังว่าคลิปในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะสวัสดีค่ะ